สวัสดีจ้า มื้อนี้ครูจิมมี่สิมาเฮ็ดขนมไข่นกกระทาค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมค่ะครูในว่ามีหยังแหน่ ขนมไข่นกกระทาจากมันแครอทค่ะ นี่คือมันแครอทค่ะ ปลูกเองจากสวนพ่อครูจิมมี่ค่ะ ประมาณ500 กรัมก็คือ5 ขีดค่ะ อันนี้แป้งมันค่ะ แป้งมัน2 ขีดค่ะ ทรงหลายเพราะมันเบาค่ะ แป้งมัน แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟู น้ำตาลค่ะ เพื่อความหวานเล็กน้อย เกลือเพื่อความนัวนี่แล้ว น้ำกะทิค่ะ เป็นหัวกะทิค่ะ นี่มาเบิ่งวิธีทำค่ะ ส่วนผสมที่ใส่ไปแล้วก็คือ แป้งมันกับมันแครอทค่ะ ตอนนี้นวดให้เข้ากันจ้า ให้มันเนื้อมันละเอียด นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ใส่หมดเลย เพราะเราเตรียมไว้แล้วค่ะ แป้งอเนกประสงค์ ผงฟู ใส่หมดค่ะ ผงฟู น้ำตาล ตาลก็ใส่หมดค่ะ เกลือ ใส่หมดทุกอย่างเลย น้ำกะทิค่ะ เป็นหัวกะทิเลยค่ะ หมดแล้วนะคะมานวดให้เข้ากันจ้ะ ตอนนี้เรานวดแป้งกับเนื้อมันแครอทเข้ากันแล้วค่ะ วันนี้เราจะเฮ็ดเป็นก้อนเล็กๆเพื่อเตรียมทอดเด้อค่ะ นี่ค่ะ ปั้นเป็นก้อนค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ใส่มือนี่แหละค่ะเนี่ย ซ้ำนี่แหละค่ะกำลังงาม ต่อไปเป็นขั้นตอนการทอดไข่นกกระทานะคะ เฮาตั้งกระทะเทน้ำมันใส่กะฮ้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ เลย โอ้ ถ้าน้ำมันร้อน นี่ค่ะ เราก็มีภาชนะค่ะ เนี่ย คนค่ะเพื่อหยัง เพื่อบ่ให้มันติดกันค่ะ โอ้ น้ำมันร้อนเกินไปไหมนี่ ครูนายคะ นี่ค่ะ เราต้องหมั่นคนนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อน หม้อแรกค่ะ หม้อแรก สุกแล้ว สีสันสวยงาม เสร็จแล้วจ้า ทอดขนมไข่นกกระทาค่ะ พร้อมกินค่ะ ฮ้อนๆ แซ่บๆ จ้า